สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับ New Dek Hor พระเครื่องนะครับวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันหลายรายการนะพี่นะวันนี้ก็มีวัตถุมงคลเข้าใหม่ครับสายหลวงพ่อกวยนะครับสายหลวงพ่อวิชัยเนี่ยมาแบ่งปันนะครับหลายรายการนะพี่นะมาเริ่มที่รายการแรกเลยครับวันนี้ผมมีรูปบูชาครับหลวงพ่อกวยขนาด สิบห้าคูณยี่สิบเอ็ดนะครับปีห้าสองมาแบ่งปันกันด้วยครับรุ่นเนี้ยครับเป็นรูปหลวงพ่อกวยเสกวัตถุมงคลนะครับอ่าอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลที่วัดท่าสมอนะครับพี่นะอ่ารุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับเป็นรูปบานใหญ่นะครับอ่ารูปบานใหญ่หลวงพ่อกวยครับดังที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านบนหน้าจอเลยนะครับอ่าเลี่ยมกรอบนะครับอ่าเลี่ยมกรอบเนี่ยสีทองนะครับพร้อมบูชาเลยพี่อ่าแบ่งให้นะครับบานละแปดร้อยห้าสิบบาทพอพี่บานใหญ่นะครับออกปีห้าสองพี่นะแต่ก่อนเล่นหากันบาน หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับราคานี้ครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการวัตถุมงคลนะครับสายหลวงพ่อกวยกันต่อเลยนะครับวันนี้มีนะครับเหรียญนะโมตาบอดหลวงพ่อกวยพี่ปีสี่แปดนะครับมาแบ่งปันสองเหรียญเลยนะพี่นะนานๆทีจะได้เข้ามาครับแล้วก็หมุนเวียนน้อยมากนะครับรุ่นนี้ครับอ่ารุ่นนี้ครับผมได้บ้านๆมาเลยพี่นะได้แถววัดมานะครับอ่าได้บ้านๆมาเลยครับนะโมตาบอดรุ่นนี้ครับเป็นสภาพหิ้งๆนะครับสภาพเก็บนะพี่นะอ่าได้มาสองเหรียญนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับอ่าเนื้ออัปปาก้านะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันมหากำบังหรือว่ายันนะโมตาบอดนะครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญย้อนยุครุ่นแรกนะครับเหรียญย้อนยุคนะครับนะโมตาบอดรุ่นแรกครับปีสี่แปดนะพี่นะอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีวัดโคสิตารามนะครับแท้ดูง่ายครับเหรียญรุ่นนี้ครับปีสี่แปดเนี่ยก็มีเก๊มีปลอมมีเสริมเยอะมากนะครับอ่ารุ่นนี้ครับจุดจ่ายตังค์เลยนะพี่นะหนึ่งครับดูที่ด้านหน้าเหรียญพี่เหรียญเนี่ยเขาจะปั๊มคมนะครับตัวหนังสือหลวงพ่อกวยเนี่ยคมชัดแบบนี้นะครับอ่าตัวหนังสือหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามแบบนี้ครับจังหวัดชัยนาทนะครับอ่าหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคเนี่ยปั๊มคมเลยนะครับใบหน้าคมชัดครับเหรียญนี้ครับแล้วก็พลิกมาด้านหลังนะครับทุกเหรียญจะต้องมีนะครับเขาจะมีนะครับรอยจิกนะพี่นะอยู่ตรงนี้ครับขอบด้านบนเหรียญนะครับตรงนี้พี่จะมีรอยจิกชัดเจนเลยนะครับอาจจะเป็นยุบๆแบบนี้ครับเกิดมาจากตำหนิของบล็อกนะพี่นะแล้วก็เหรียญตึงนะครับอ่าเหรียญเนี่ยเขาจะปั๊มตึงนะครับอ่าเหรียญเนี้ยก็มีพี่รอยจิกด้านบนตรงนี้ครับพี่นะอ่าจุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับมีรอยจิกนะครับเหรียญสวยแล้วก็เหรียญจะออกปั๊มตึงนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันมหากำบังนะครับนะโมตาบอดพี่นะตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันครับอ่าวันนี้ได้มาสองเหรียญนะครับช้าหมดนะพี่นะแบ่งให้นะครับเหรียญละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับนะโมตาบอดปีสี่แปดเนื้ออัปปาก้านะครับหายากมากครับแต่ก่อนเนี่ยเล่นหากันองค์หนึ่ง สองพันสามร้อย เนี่ย สองพันห้าร้อย ต้องมีพี่องค์เนี้ยครับแบ่งให้นะครับเหรียญละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะพี่นะมีกล่องเดิมครบให้นะครับอ่าแล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับ เหรียญวัดดอนกระพีนะพี่นะอ่าเหรียญนะครับเมตตาบารมีวัดดอนกระพีนะครับเนื้อตะกั่วครับอ่าเนื้อตะกั่วครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปีหกสองนะครับหลวงพ่อพ้าหลวงพ่อเกาะนะครับพี่นะหลวงพ่อกำจัดเนี่ยร่วมเสกด้วยนะครับอ่าหลังยันไตรสรณคมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนอกวัดนะครับอ่าเหรียญนอกวัดนะครับสุดยอดประสบการณ์พี่เหรียญเนี้ยครับอ่าเหรียญเนี่ยก็มีรัศมีขึ้นนะครับกระจายรอบองค์เหรียญเลยนะพี่นะยันกันปืนทั้งสองข้างเนี่ยปั๊มคมนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยครับย้อนยุคปีหกสองครับเหรียญนี้แบ่งให้เหรียญละสองร้อยพอพี่นะอ่าเหรียญละสองร้อยส่งฟรีนะครับเหรียญสวยมากๆนะครับมีสองเหรียญนะพี่นะอ่าเหรียญหกสองไปแล้วนะครับมาที่รายการนะครับอ่ามาที่รายการพี่นะอ่ามาที่รายการพระผงของหลวงปู่มหาศิลาครับเป็นพระผงนะพี่นะพระพุทธนะครับอ่าทรงพญานาคแบบนี้ครับอ่าพระพุทธทรงพญานาคหลวงปู่มหาศิลานะครับรุ่นนี้ครับ ศิลามหามงคลนะครับพี่นะรุ่นนี้น่าเก็บมากๆครับด้านหลังเป็นหลังยันเกาะเพชรนะพี่นะพระผงหลวงปู่มหาศิลาสิยันโทนะครับอ่ารุ่นนี้ครับนานๆทีจะได้เข้ามาพี่รุ่นนี้ครับหลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกนะครับด้านหลังยันเกาะเพชรองค์นี้ผมแบ่งให้นะครับอ่าองค์นี้เนี่ยผมแบ่งให้นะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบพอพี่องค์นี้ครับแล้วก็มีรันเลขชัดเจนต่อโค้ดชัดเจนด้วยนะครับพี่นะพระผงมหาศิลาครับอ่ารุ่นนี้ออกวัดโพศรีสะอาดนะพี่นะสวยมากๆนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิจันโทนะพี่นะพระผงพระพุทธทรงพญานาคนะครับอ่าพระผงไปแล้วครับวันนี้ผมมีแผ่นยันนะครับแถมให้กับพี่ครับที่ปิดวัตถุมงคลวันนี้สองท่านแรกด้วยครับเป็นพยันนะครับอ่าเป็นแผ่นยันนะพี่นะอ่าเป็นแผ่นยันแบบนี้ครับอ่าแผ่นยันนะครับของครูบาโรจนชัยครับกฐินปีหกแปดนะพี่นะรุ่นนี้ครับอ่าวัดเขาโป่งนกเป้านะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นพยันคุดแบบนี้ครับแผ่นยันนะครับพญาครุฑเด่นทางด้านมหาอำนาจแบบนี้ครับโชคลาภต่างๆเนี่ยดีมากนะพี่นะเอาไว้เหน็บนะครับติดนะครับด้านหลังโทรศัพท์ได้แบบนี้ครับเหน็บติดกระเป๋าแบบนี้พี่นะวันนี้ผมแถมให้กับพี่ๆครับที่ปิดวัตถุมงคลวันนี้สองท่านแรกนะครับอ่าเมื่อวานไปร่วมบุญกฐินมานะพี่นะอ่าแถมให้กับพี่ครับสองท่านแรกเท่านั้นนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินครับรุ่นนี้เป็นยุคต้นนะครับอ่ายุคต้นหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะฮะองค์นี้รู้สึกว่าจะเป็นปีสามเจ็ดนะครับอ่าปีสามเจ็ดฐานแอ่งนะพี่นะรุ่นนี้ครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะพี่นะสวยมากๆนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยเนี่ยท่านเป็นสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับอ่าท่านร่ำเรียนวิชาตำรับตำรามานะพี่นะจากนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับวัดบางคลานนะครับพี่นะอ่าองค์นี้ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับยุคต้นนะครับ หลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยสร้างเนี่ยเอาไปองค์ละสามร้อยห้าสิบพอพี่นะ อ่าแบ่งให้องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดทุ่งน้อยนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับรูปหล่ออ่าเป็นเหรียญหล่อครับเหรียญหล่อจอบใหญ่นะครับเงินพันล้านนะครับหลวงพ่อเงินนะครับปลุกเสกนะครับที่วัดบางคลานและวัดสุทัศน์ในปีห้าแปดนะครับรุ่นนี้ครับพิธีใหญ่มากนะครับเหรียญจอบชุดนี้จองจากวัดชุดละนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย พี่ผมมีวาระพิธีอยู่นะครับเป็นใบนะครับอ่าใบพิธีเสกแบบนี้ครับเป็นชุดจอบใหญ่นะครับจอบใหญ่เนี่ยพี่อ่าจอบใหญ่เดี๋ยวสักครู่นะครับอ่าจอบใหญ่นะพี่นะจองจากวัดเนี่ยชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับก็จะมีเนื้อนวะโลหะผิวไฟครับเนื้อสำริดเหลืองนะครับเนื้อทองระฆังนอกผิวไฟเนี่ยจัดสร้างแค่อย่างละ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะพี่นะอ่าวันนี้ผมได้มาชุดหนึ่งพี่อ่าท่านใดรับเป็นชุดเนี่ยผมแบ่งให้นะครับชุดละนะครับแปดร้อยละกันนะพี่นะอ่าแบ่งให้ชุดละแปดร้อยครับถ้าแยกเนี่ยเนื้อนวะเอาไปสามร้อยห้าสิบพี่แล้วก็เนื้อที่เหลือเนี่ยผมแบ่งให้นะครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบพอพี่นะอ่าถ้าแยกนะครับอ่านวะนะครับจะมีนวะองค์หนึ่งพี่นวะแบบนี้ครับอ่านวะมีคาบเบ้านะครับด้านหลังเนี่ยรันเลขชัดเจนแบบนี้ครับอ่าเนื้อนวะโลหะสามร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็เนื้อสำริดเหลืองกับทองระฆังผิวไฟแบบนี้ครับแบ่งให้เหรียญละสองร้อยห้าสิบพี่นะเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับเกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์ครับมีกล่องเดิมครบให้นะครับท่านใดแยกเนี่ยปิดนะครับท่านแรกผมให้กล่องไปพี่แต่ท่านใดรับเป็นชุดแบบนี้ครับอ่าราคาแบ่งปันให้เลยครับชุดละแปดร้อยนะครับอ่าแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินก็มีพี่อ่ารูปหล่อนะครับเนื้อนวะโลหะปอกผิวนะครับรุ่นนี้ครับนวะโลหะปอกผิวเนี่ยจองจากวัดพันกว่าบาทเลยนะครับอ่ารุ่นนี้ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะวัดหนองดงวัดสุทัศน์นะครับอ่าเนื้อนวะปอกผิวนะพี่นะอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่าเนื้อนวะโลหะปอกผิวเนี่ยจองจากวัดชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย ครับองค์เนี้ยพี่อ่าปอกผิวแบบนี้ครับ อ่าสวยมากๆครับหลวงพ่อเงินนะครับปีห้าแปดนะครับปลุกเสกวัดสุทัศน์แล้วก็วัดบางคลานนะครับองค์นี้มีคราบเบ้าด้วยนะครับอ่าองค์นี้มีคราบเบ้าพี่องค์นี้จะหายากพี่พิมพ์หลวงพ่อเงินแบบนี้ครับอ่าพิมพ์หลวงพ่อเงินเนี่ยรูปหล่อนะครับพิมพ์ต่างๆเนี่ยหายากมากๆแล้วนะครับอ่ารุ่นนี้ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอ่าปลุกเสกที่วัดหนองดงและวัดสุทัศน์นะครับมีรันเลขชัดเจนด้วยพี่อ่ามีรันเลขชัดเจนนะพี่นะสวยมากๆครับแบ่งให้นะครับองค์ละสี่ร้อยพอพี่รุ่นนี้ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเอาไปองค์ละสี่ร้อยนะครับอ่าปลุกเสกที่วัดหนองดงและวัดสุทัศน์นะพี่นะในปีห้าแปดครับพิธีใหญ่มากนะครับรุ่นนี้ครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการสายสะพานสูงกันบ้างครับวันนี้ผมมีนะครับเป็นพระนะครับปิดตาพี่ปิดตาคุกลักนะครับอ่าโรยนะครับผงผงว่านแล้วก็โรยเหล็กน้ำพีด้วยนะครับรุ่นนี้ครับของอาจารย์แว่นนะครับวัดสะพานสูงพี่สายหลวงปู่เอี่ยมนะครับอ่าอาจารย์แว่นวัดสะพานสูงจานมือด้วยนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าต่อโค้ดนะครับปูเอี่ยมชัดเจนเลยนะครับรุ่นนี้ครับอ่าต่อโค้ดปูเอี่ยมนะครับรุ่นนี้ครับเป็นปิดตานะครับคุกลักตามตำรับตำรานะครับอาจารย์แว่นเสกนะครับแล้วก็มีรอยจานอาจารย์แว่นด้วยนะครับรุ่นนี้ครับแบ่งให้นะครับเอาไปองค์ละสามร้อยพอพี่รุ่นนี้ครับปิดตาคุกลักนะพี่นะอ่าคุกลักทองแบบนี้ครับผงว่านเก่าเนี่ยเยอะมากนะครับมีกล่องเดิมให้นะพี่นะรุ่นนี้ครับพระปิดตาครับสายวัดสะพานสูงนะพี่นะอาจารย์แว่นนะครับอ่าปิดตาไปแล้วครับตะกรุดยันเก้านะครับอาจารย์มืออาจารย์แว่นก็มีนะครับวัดสะพานสูงนะพี่นะรุ่นนี้ครับอ่าเป็นตะกรุดนะพี่นะจานมือนะครับแล้วก็พอกลักดำนะครับ ตะกรุดจานมือแบบนี้ครับพอกลักดำตามตำรับตำราเลยนะครับรุ่นนี้ครับสวยมากๆนะครับอ่าตะกรุดจานมืออาจารย์แว่นเอาไป ดอกละสามร้อยห้าสิบพอพี่ดอกนี้ครับอ่าดอกละสามร้อยห้าสิบนะพี่นะตะกรุดนะครับเครื่องรางครับสายมหาเสน่ห์เนี่ยดีมากนะครับรุ่นนี้ครับสายมหาเสน่ห์ครับสายสะพานสูงนะพี่นะสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่มีกล่องให้นะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหลวงพ่อวันนะพี่นะอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อวันนะครับ มหาปราบปีห้าหกนะครับยอดนิยมครับองค์นี้เป็นเลขเจ็ดด้วยพี่นะเป็นเหรียญมหาปราบนะครับรุ่นแรกนะครับอ่าองค์นี้รันเลขเจ็ดนะครับเนื้อทองพระประธานนะครับอ่ารุ่นนี้ครับร้อนแรงมากครับแต่ก่อนเนี่ยเล่นหากันองค์หนึ่งสามถึงสี่พันเนี่ยต้องมีพี่อ่าองค์นี้พี่นะอ่าเลขเจ็ดด้วยครับเป็น เหรียญมหาปราบนะครับแท้ดูง่ายครับมีเก๊มีปลอมมีเสริมเยอะมากครับจุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้เลยครับจะมีเนื้อเกินนะครับอยู่บริเวณปลายยันตรงนี้ครับชัดเจนครับแล้วก็จะมีนะครับพี่นะตำหนิครับเส้นสายฝนนะครับอ่าอยู่บริเวณนะพี่นะระหว่างแขนของหลวงพ่อวันท่านนะครับเหรียญนี้ครับเหรียญมหาปราบหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับองค์นี้เลขเจ็ดด้วยครับผมได้มาเนี่ยข้าม สามพัน นะพี่นะนะผมเฉลี่ยแบ่งให้ละกันนะครับมหาปราบเลขเจ็ดนะครับองค์นี้ครับเลขหนึ่งหลักนะครับสวยมากๆพี่แท้ดูง่ายครับมีเส้นสายฝนนะครับอ่าตรงนี้ครับแนวแนวตั้งนะครับแล้วก็แนวเฉียงเนี่ยชัดเจนเลยครับแนวนอนแบบนี้ครับเหรียญแท้ดูง่ายมากๆครับเหรียญหลวงพ่อวันมหาปราบนะพี่นะมีเก๊มีปลอมมีเสริมเยอะมากนะครับเหรียญนี้ครับแบ่งให้เหรียญละ สองพัน พอพี่เหรียญนี้ครับเลขเจ็ดนะพี่นะเฉลี่ยแบ่งให้เลยนะครับมีกล่องเดิมครบให้นะครับเหรียญหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับล็อกเก็ตนะครับหลวงพ่อวันเนี่ยก็มีพี่รุ่นนี้ครับเป็นล็อกเก็ตกตัญญูครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนหันข้างนะครับเหรียญอ่ารุ่นนี้ไม่ทันหลวงพ่อวันเสกนะพี่นะอ่ารุ่นนี้ไม่ทันหลวงพ่อวันเสกครับเป็นล็อกเก็ตนะพี่นะสำหรับนะครับผู้ที่นะครับพี่นะร่วมงานนะครับอ่าเป็นแจกกรรมการที่ร่วมงานพระราชทานเพลิงนะครับรุ่นนี้ครับสร้างแค่เก้าสิบเก้าองค์นะครับสร้างน้อยมากๆครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อวันนะครับอาจารย์เจ๊กนะครับจัดสร้างนะครับอ่าหลวงพี่เจ๊กเนี่ยจัดสร้างครับหลวงพี่เจ๊กเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อวันนะครับแล้วก็หลวงพี่เจ๊กท่านนะครับเมตตาจารมือให้ด้วยนะพี่นะรุ่นนี้ครับเลขหนึ่งหกด้วยครับเลขสวยครับมีเกศานะครับมีนะพี่นะผงธูปบูชาครูแล้วก็ผสมอัฐิหลวงพ่อวันท่านนะครับแบ่งให้นะครับอ่าองค์เนี้ยผมแบ่งให้นะพี่นะองค์ละ หนึ่งพัน บาทพอพี่เป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อวันนะครับสร้างแค่เก้าสิบเก้าองค์นะพี่นะอ่าล็อกเก็ตหลวงพ่อวันไปแล้วนะครับ เหรียญครูบาโรจนะก็มีครับเป็นเหรียญกฐินหกแปดนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญนะครับรายการพิเศษนะพี่นะไม่มีจำหน่ายครับเป็นรายการสำหรับนะครับพี่นะประธานนะครับผู้ร่วมงานกฐินนะครับรุ่นนี้พี่เป็นเหรียญลงยาครับลงยาฟ้าด้วยครับด้านหลังพญาครุฑลงยาแดงนะครับเหรียญของนะพี่นะครูบาโรจนะชัยครับวัดเขาโป่งนกเป้าครับเหรียญหันข้างกฐินหกแปดนะครับเหรียญสวยมากๆครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเหรียญหล่อครับของครูบาโรจนะชัยครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับเหรียญนี้ผมแบ่งให้เหรียญละ หนึ่งพัน บาทพอพี่แบ่งให้เหรียญละ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีครับพี่นะเหรียญของครูบาโรจนะชัยนะครับครูบาไปแล้วนะครับมาที่รายการเหรียญช่องบกครับหลวงพ่อผลวัดดักขนนนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับปีสามสิบนะพี่นะเหรียญช่องบกนะครับอ่ารุ่นนี้ครับด้านหลังเป็นหลังแผนที่แผ่นดินไทยนะครับช่องบกยอดนิยมนะพี่นะรุ่นนี้ครับแบ่งให้เหรียญละสองร้อยพอครับองค์นี้จะเป็นบล็อกสุดท้ายครับไม่มีตอกโค้ดนะพี่นะเหรียญช่องบกนะครับหลวงพ่อผลแบ่งให้เหรียญละสองร้อยพอพี่นะอ่าช่องบกไปแล้วครับมาที่รายการนะครับพระผงยุคต้นหลวงพ่อวันนะครับรุ่นนี้หายากมากๆครับเป็นเนื้อแร่ขาวพนมพานะครับอ่ามีกล่องเดิมครบให้นะครับอ่ามีเป็นซองเดิมนะพี่นะรุ่นนี้ครับอ่ามีซองเดิมครบให้ครับออกในนามโรงเรียนวัดวังว่านะครับอ่าด้านหลังเนี่ยมีเกศาหลวงพ่อวันทุ่มๆเลยนะครับองค์นี้ครับอ่ามีเกศาหลวงพ่อวันเยอะมากนะครับ พระผงรุ่นนี้ครับเด่นทางด้านนะครับโชคลาภนะครับค้าขายต่างๆเนี่ยป้องกันภัยดีนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆเนี่ยดีมากนะครับมีประสบการณ์ทางด้านนะครับประสบการณ์มหาอุดนะพี่นะยิงไม่ออกแบบนี้ครับอ่ารุ่นนี้นะพี่นะอ่าเป็นนะครับรายการพิเศษด้วยครับแล้วก็มีนะพี่นะแผ่นยันจานมือหลวงพ่อวันตรงนี้พี่สวยมากๆครับเนื้อสีขาวหายากมากครับแล้วก็มีเกศาเยอะมากครับองค์นี้ครับเป็นองค์นำฤกษ์นะครับแบ่งให้องค์ละสามร้อยห้าสิบพอพี่นะอ่าแบ่งให้องค์ละสามร้อยห้าสิบนะพี่นะพระผงหลวงพ่อหวันยุคต้นนะครับปีห้าสามครับออกในนามโรงเรียนวัดวังว่าครับออกพร้อมกันกับรูปหล่อนะพี่นะรูปหล่อของท่านตอนนี้หายากแล้วนะครับพระผงรุ่นนี้ครับเนื้อขาวเนี่ยก็หายากไม่แพ้กันนะพี่นะอ่าพระผงไปแล้วนะครับมาที่รายการนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยกันบ้างพี่วันนี้ผมมีรูปโต๊ะหมู่เล็กนะครับอ่ารูปโต๊ะหมู่เล็กหลวงพ่อกวยมาแบ่งปันกันด้วยครับรุ่นนี้ครับปีหกห้านะครับอ่านานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับโต๊ะหมู่เล็กหกห้าครับด้านหลังแผ่นยันครูแบบนี้พี่นะยันนะครับอ่าเป็นยันนะโมพุทธายะแบบนี้ครับพี่นะอ่าเด่นทางด้านโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยดีมากนะครับโต๊ะหมู่เล็กหกห้าเนี่ยแบ่งให้บานละสามร้อยพอพี่บานนี้ครับอ่าแบ่งให้บานละสามร้อยครับอ่ารูปสวยครับมีตอกยันอิติหกห้าชัดเจนเลยนะครับแบ่งให้บานละสามร้อยนะครับอ่าแล้วก็อุ้มบาทนะครับปีหกห้าก็มีนะครับบานนี้ครับอ่าอุ้มบาทปีหกห้าครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะพี่นะ อ่าฉากนี้ครับมีหลายๆท่านนะครับนิยมนำไปเลี่ยมทองห้อยคอนะพี่นะอ่าเพราะว่าบานนี้สื่อความหมายเกี่ยวกับทางด้านนะครับมีกินมีใช้นะครับไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนแบบนี้ครับพี่นะเป็นรูปอุ้มบาทแบบนี้ครับมีคนอุ้มชูนะพี่นะด้านหลังยันครูเหมือนกันนะครับแบ่งให้บานละสองร้อยห้าสิบพอพี่บานนี้ครับอ่าบานละสองร้อยห้าสิบนะพี่นะอ่าแล้วก็รูปถ่ายนะครับโต๊ะหมู่ใหญ่เอาไปสองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับอ่าหมู่ใหญ่หกห้าครับสองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะพี่นะบานนี้ครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับครึ่งองค์ปีห้าหกนะครับหายากมากพี่บานนี้ครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับครึ่งองค์ปีห้าหกนะครับรุ่นนี้พี่นะออกตรงในวัดโคสิตอารามเลยนะครับเลี่ยมกรอบเดิมๆจากวัดนะครับรูปแท้ดูง่ายครับรูปบานนี้ครับส่วนมากครับช่างเลี่ยมเนี่ยเขาจะเลี่ยมกาวเปื้อนนะครับเป็นปกติเลยนะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันแปดทิศนะพี่นะมีคราบกาวแบบนี้ครับเป็นปกตินะพี่นะอ่าสวยๆพี่นะรูปครึ่งองค์ปีห้าหกบานนี้ครับแบ่งให้นะครับบานละหกร้อยห้าสิบพอพี่ครึ่งองค์หลวงพ่อกวยปีห้าหกนะครับยอดนิยมเลยนะครับพี่นะ อ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยพี่นะมาที่รายการนะครับเหรียญกลมนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญกลมของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับออกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะพี่นะอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับหายากมากๆครับสร้างแค่ สามพัน เหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญกลมเล็กนะครับส่วนมากเนี่ยจะพบเจอเป็นพิมพ์ยืนถือไม้เท้านะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับหายากมากๆพี่นะอ่าเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารุ่นนี้ครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มเนี่ยมาร่วมเสกด้วยนะครับเหรียญนี้ครับแบ่งให้เหรียญละหกร้อยบาทพอพี่เหรียญกลมนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะพี่นะหายากมากๆนะครับอ่าใช้แทนนะพี่นะเหรียญกลมใหญ่อ่าเหรียญทรงไข่ได้ครับเหรียญทรงไข่เนี่ยเล่นหากันหลักหลายพันนะพี่นะองค์นี้เป็นเหรียญกลมเล็กนะครับอ่าเหรียญกลมเล็กหลวงปู่สุขปีสองสิบหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับพระชัยวัฒน์นะครับชนวนพระกิ่งพรหมรังสีนะครับหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่ปีห้าสามนะครับรุ่นเนี้ยครับหายากมากๆครับเป็นพระนะครับชัยวัฒน์แบบนี้ครับยุคต้นนะครับหลวงปู่นามปีห้าสามนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ชมนะพี่นะอ่าสวยมากครับชัยวัฒน์รุ่นเนี้ยครับเนื้อนะพี่นะอ่าเนื้อกระไหลทองด้วยครับองค์เนี้ยพี่นะอ่าเนื้อกระไหลทองครับชัยวัฒน์หลวงปู่นามนะครับมีต่อโค้ดชัดเจนนะครับรุ่นเนี้ยครับสายหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามครับหลวงปู่นามท่านนะครับแบ่งให้นะครับเหรียญละอ่าองค์ละสองร้อยห้าสิบพอพี่องค์เนี้ยครับอ่าพระชัยวัฒน์ชนวนพระกิ่งนะครับพรหมรังสีนะพี่นะรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะพี่นะอ่าชัยวัฒน์ไปแล้วครับต่อมาครับมาที่รายการเหรียญกงจักรนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญกงจักรปีสี่หกรุ่นแรกนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับมีเก๊มีปลอมมีเสริมเยอะมากครับแต่ก่อนเนี่ยเล่นหากันเหรียญหนึ่งสองสามพันเนี่ยต้องมีพี่รุ่นเนี้ยครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเนื้ออัปปาก้าครับแท้ดูง่ายนะครับจุดใจตังของนะครับเหรียญนี้เลยพี่เหรียญเนี่ยเขาจะปั๊มคมนะครับพี่นะ อ่าเหรียญเนี่ยเขาจะปั๊มคมนะครับพัดยศชั้นเอกนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนพี่รุ่นนี้ครับเป็นเหรียญกงจักรนะครับอ่าแล้วก็เหรียญเนี่ยจมูกเนี่ยเขาจะแบนทุกเหรียญเลยพี่นะอ่าเกิดมาจากบล็อกนะครับรุ่นนี้ครับเป็นปกตินะครับแล้วก็จะมีติ่งเกินตรงนี้พี่อ่ามีเนื้อเกินนะพี่นะตรงบริเวณนะครับปลายกงจักรนะครับอ่าตรงนี้ครับจุดที่หนึ่งนะพี่นะอ่าจุดที่สองเนี่ยจะมีเนื้อเกินชัดเจนครับเหรียญกงจักรหลวงพ่อวันนะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บมากๆครับแบ่งให้นะครับเหรียญละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ พอพี่อ่าเหรียญนี้ผมได้มาเนี่ยข้าม สองพัน นะพี่นะราคานี้แบ่งให้เลยนะครับเหรียญกงจักรหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปีสี่หกนะพี่นะอ่ากงจักรไปแล้วนะครับมาที่รายการนะครับ เหรียญนะครับสายลพบุรีกันบ้างครับพระครูโอภาสนะพี่นะโพรัตนะครับโพธิรัตน์นะครับรุ่นนี้ครับอ่าเป็นเหรียญนะครับปีหนึ่งสี่พี่สายลพบุรีนะครับอ่าอายุแปดสิบสองปีนะครับพรรษาที่หกสิบสองนะพี่นะพระครูโอภาสครับปีหนึ่งสี่ครับสายลพบุรีพี่นะรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญสวยแท้ดูง่ายนะครับเนื้ออัปปาก้าด้วยครับปลุกเสกในวันที่สิบเก้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับพระครูโอภาสครับสายลพบุรีครับเหรียญนี้แบ่งให้เหรียญละสามร้อยห้าสิบพอพี่นะ แบ่งให้สามร้อยห้าสิบส่งฟรีครับเหรียญสวยนะครับรุ่นนี้ครับสภาพกิฟเลยนะครับเหรียญเนี้ยพี่นะพระครูโอภาสนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาพี่นะมาที่รายการเหรียญกลมนะครับหลวงพ่อกวยครับปีห้าสองครับเหรียญเนี้ยหายากมากๆพี่เป็นเหรียญกลมนะครับปีห้าสองย้อนยุคนะครับเหรียญห้าสองเนี่ยตอนนี้เล่นหากันหลักหลายพันถึงหมื่นแล้วนะครับเหรียญโล่นะครับองค์เนี้ยเหรียญกลมเนี่ยยังเก็บได้อยู่นะพี่นะอ่าหลังยันไตรสรณคมด้วยนะครับเหรียญเนี้ยครับเหรียญกลมปีห้าสองนะครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันครับแท้ดูง่ายครับเหรียญรุ่นนี้เขาจะมีวงเดือนนะพี่นะล้อมรอบนะครับขอบเหรียญชัดเจนเลยนะพี่นะแล้วก็เหรียญเนี่ยปั๊มคมนะครับตัวหนังสือหลวงพ่อกวยเนี่ยคมเป็นแท่งๆเลยนะครับองค์นี้ครับแบ่งให้นะครับเหรียญละ หนึ่งพัน บาทพอพี่เหรียญหลวงพ่อกวยปีห้าสองนะครับออกตรงโดยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทเลยนะพี่นะเหรียญเนี้ยครับอ่าเป็นเหรียญเนื้อนะครับอ่าเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะพี่นะเหรียญสวยมากๆนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยนะครับอ่าหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะพี่นะเหลืออยู่สองตนสุดท้ายแล้วครับหุ่นพยนต์รุ่นเนี้ยนะพี่นะสร้าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ตนนะครับอ่าสร้างน้อยมากๆครับรุ่นเนี้ยครับแบ่งให้นะครับตนละเจ็ดร้อยบาทพอพี่หุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทนะครับอ่าตนละเจ็ดร้อยนะครับ อ่าแล้วก็รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยก็มีครับเป็นรูปห้าสองนะครับบานเล็กนะพี่นะบานห้อยคอครับแบบบานเปล่าครับวันนี้ผมเอามาเฉลี่ยแบ่งปันให้ละกันนะพี่นะปกติจะเปิดอยู่บานละสี่ร้อยครับเป็นรูปอธิษฐานจิตปลุกเสกปีห้าสองนะพี่นะหลวงพ่อกวยแบบนี้ครับด้านหลังยันแปดทิศนะครับเอาไปบานละสามร้อยห้าสิบพอพี่ มีทั้งหมดสองบานนะครับช้าหมดนะพี่นะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับปีห้าสองออกตรงโดยวัดโคสิตารามนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับอ่าเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยครับเหรียญนี้ครับเป็นเนื้อกระไหลทองพ่นทรายครับ อ่าของสมเด็จพุทธจารย์เกี่ยวนะพี่นะรุ่นนี้พุทธจารย์เกี่ยวนะครับขออภัยพี่อ่ารุ่นนี้ครับทันตัวท่านปลุกเสกเลยนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญหยดน้ำนะครับสมเด็จพุทธจารย์เกี่ยวนะพี่นะรุ่นนี้ครับอ่าสวยมากๆครับเหรียญหลวงพ่อโสธรครับสภาพกิฟเลยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยได้มาพี่นำไปเลี่ยมกรอบเงินแบบนี้ครับพร้อมห้อยเลยพี่นะแต่ก่อนเฉพาะองค์เหรียญนะครับหลวงพ่อโสธรเนี่ยด้านหลังนะครับพระอาจารย์หลวงพ่อเกี่ยวนะครับพี่นะอ่าพุทธจารย์เกี่ยวนะครับเฉพาะเหรียญเนี่ยแต่ก่อนเล่นหากันเหรียญ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับเหรียญเนี้ยครับอ่าเอาไปนะครับเหรียญละแปดร้อยบาทพอพี่เฉพาะเงินเนี่ยก็ไม่ได้แล้วครับอ่าเฉพาะเงินก็ไม่ได้พี่นะเงินเนี่ยทำมาน่าจะพันกว่าบาทนะครับเงิน เก้าสิบสองจุดห้า แบบนี้ครับอ่าสวยมากๆครับเอาไปเหรียญละแปดร้อยพอพี่เหรียญเนี้ยครับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับเนื้อกะไหล่ทองสภาพกิฟเลยนะครับเหรียญเนี้ยครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ พระผงนะครับดวงแก้วพระศรีวลีหลวงพ่อกวยพี่อ่าวันนี้เอามาจัดโปรให้ละกันนะครับหลังแบบเหมือนปีห้าสี่รุ่นมงคลชีวิตนะครับอ่าเหรียญเนี้ยครับเหรียญสวยมากๆครับอ่าองค์เนี้ยสวยมากๆพี่นะเนื้อผงนะครับอ่าดวงแก้วพระศรีวลีนะพี่นะหลังแบบเหมือนหลวงพ่อกวยเนี่ยเอาไปองค์ละหกร้อยพอพี่มีสององค์นะครับอ่าแบ่งให้องค์ละหกร้อยส่งฟรีนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการแหวกม่านวัดหัวเด่นนะครับมีสององค์เหมือนกันครับแหวกม่านปีสามเก้านะครับรุ่นนี้ครับหลวงตาสมานสร้างนะครับยุคนะพี่นะเจ้าวาดรูปก่อนเนี่ยจัดสร้างนะครับผมมีสององค์พี่นะองค์เนี้ยเอาไปองค์ละ สามร้อยห้าสิบบาทละกันนะพี่นะด้านข้างมีกระเทาะหน่อยนึงนะครับเป็นปกตินะครับองค์นี้เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะปั๊มไม่ค่อยเต็มหน่อยนึงเอาไปสามร้อยพอพี่จัดโปรให้เลยนะครับแหวกม่านหัวเด่นปีสามเก้าครับหายากมากๆพี่นะเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับราคานี้แบ่งให้เลยนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับไตรมาสหกแปดนะพี่นะรุ่นนี้ครับร้อนแรงมากๆนะครับเหรียญที่หนึ่งเลยครับเป็นเหรียญเนื้อนวะโลหะครับผิวรุ้งๆเลยนะครับนวะโลหะเหรียญนี้ครับผิวสวยมากๆพี่ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังนะครับ หนุมานแบบนี้ครับไตรมาสหกแปดหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นเนื้อนวะโลหะนะครับสร้างแค่ หนึ่งพัน เหรียญนะพี่นะและเลขชัดเจนนะครับองค์นี้เลขห้าแปดห้านะครับแบ่งให้เหรียญละ หนึ่งพันสี่ร้อย พี่มีกล่องเดิมครบให้นะครับเหรียญไตรมาสหกแปดหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะพี่นะ อ่าก็ต่อมาเนื้อทองแดงลมดำนะครับเหรียญนี้ครับทองแดงลมดำนะพี่นะเหรียญสวยมากๆครับไตรมาสหกแปดนะเหรียญนี้แบ่งให้เหรียญละหกร้อยห้าสิบนะครับ ทองแดงลมดำผิวมันปูนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับไตรมาสนะครับปีหกแปดหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะพี่นะแล้วก็ต่อมาผิวรุ้งนะครับเหรียญนี้ครับผิวรุ้งๆเลยครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะพี่นะแบ่งให้หกร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับเหรียญไตรมาสหกแปดหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะพี่นะรุ่นนี้ครับวันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าจะคิดถึงนะพี่นะแล้วก็ต่อมานะครับทองแดงมันปูครับผิวรุ้งนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับเหรียญหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะ ไตรมาสหกแปดนะครับแล้วก็เนื้ออัปปาก้าเนี่ยเอาแบบเฉลี่ยให้ละกันนะเอาไปแปดร้อยพี่อ่าเนื้ออัปปาก้าแบ่งให้แปดร้อยครับอ่ารุ่นนี้ครับเนื้ออัปปาก้าครับเหรียญสวยมากๆครับผิวกระจกเลยนะครับไตรมาสหกแปดหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะพี่นะรันเลขชัดเจนนะครับอ่าไตรมาสหกแปดนะพี่นะอ่าเหรียญละแปดร้อยครับเหรียญนี้ครับ แล้วก็รายการสุดท้ายพี่วันนี้ผมมีของพิเศษนะครับมาแบ่งปันกันด้วยครับเป็นของหลวงพ่อวันนะพี่นะรัดประคตนะครับของ limited เลยครับรุ่นนี้ครับรัดประคตของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับรัดประคตจานมือหลวงพ่อวันนะพี่นะรุ่นนี้ครับอ่ารุ่นนี้พี่นะผมร่วมบุญมาจากทางวัดนะพี่นะ สองพัน กว่าบาทเลยนะครับวันนี้เอามาแบ่งพี่ๆกันนะครับรัดประคตหลวงพ่อวันนะครับอ่ารัดประคตจานมือพี่รุ่นนี้ครับหลวงพ่อวันท่านนะครับจานอักขระได้อย่างเข้มขลังเลยครับอ่าเป็นของพิเศษนะพี่นะเขาก็จะนิยมนำไปเลี่ยมขึ้นหิ้งบูชากันนะครับอ่าหลวงพ่อท่านเนี่ยจานอักขระเต็มสูตรให้เลยแบบนี้ครับรัดประคตนะพี่นะแบบนี้ครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับอ่ามีอยู่เส้นเดียวพี่แบ่งให้นะครับเส้นละ สองพันห้าร้อย บาทพอพี่เส้นนี้ครับของ limited ของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะอ่ารุ่นนี้ครับ อ่าโอเคนะพี่นะวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันพี่ครับเพียงเท่านี้นะพี่นะอ่าก็เหมือนเดิมนะครับชอบรายการไหนนะครับก็แคปรูปรายการนั้นนะครับส่งมาให้ผมทางช่องทางไลน์ได้เลยพี่นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับพี่ๆนะ